คุณอยากรวยไม่ใช่แค่เงิน แต่เป็นความมั่งคั่งทางปัญญา ที่จะทำให้คุณมีความสุขที่แท้จริงไหมคะ พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางที่ง่ายแสนง่าย แค่ทำสิ่งนี้ทุกเช้า แล้วชีวิตคุณจะรวยเกินกว่าที่เคยฝันไว้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง ธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธค่ะคำว่ารวย พอได้ยินคำนี้คุณนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ หลายคนคงนึกถึงบ้านหลังใหญ่ รถหรู เงินเต็มบัญชีธนาคาร หรือการมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย จนใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดใช่ไหมคะ มันเป็นภาพความฝันที่สังคมปลูกฝังเรามาตั้งแต่เด็ก ว่านั่นคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต คือหลักประกันของความสุข แต่คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมมหาเศรษฐีบางคนถึงได้จบชีวิตลงด้วยความทุกข์ ทำไมคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งชีวิตกลับพังทลายยิ่งกว่าเก่า หรือทำไมยิ่งเรามีมากเท่าไหร่ ใจเรากลับยิ่งโหยหาไม่เคยรู้สึกพอสักที คำถามเหล่านี้ล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เราจะคุยกันในวันนี้ การเดินทางไปสู่ความรวยในอีกมิติหนึ่ง ความรวยที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและชี้ทางไว้ให้ เป็นความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เป็นอิสระ และไม่เคยลดน้อยถอยลงไป ตามกาลเวลาหรือสภาวะเศรษฐกิจของโลกเลยแม้แต่น้อย ความรวยที่ว่านี้ไม่ได้เกิดจากการแสวงหาสิ่งภายนอกเข้ามาเติม แต่เกิดจากการค้นพบสิ่งล้ำค่าที่อยู่ภายในตัวเราทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งพระองค์ทรงเรียกสิ่งนี้ว่า อริยทรัพย์ หรือทรัพย์อันประเสริฐ7ประการนั่นเองค่ะ หลายคนพอได้ยินคำว่าอริยทรัพย์ ก็อาจจะรู้สึกเป็นเรื่องไกลตัว เป็นศัพท์ธรรมะยากๆ แต่จริงๆแล้วนะคะ มันคือคุณสมบัติที่เรียบง่าย และทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทีเดียวค่ะ ลองจินตนาการตามนะคะ ทรัพย์สินเงินทองที่เรามีเปรียบเหมือนปราสาททรายบนชายหาดค่ะ มันอาจจะดูสวยงาม ยิ่งใหญ่ทำให้เราภาคภูมิใจได้ในวันนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คลื่นแห่งความไม่แน่นอนซัดเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจ การเจ็บป่วย การพลัดพราก ปราสาททรายนั้นก็พร้อมจะพังทลายลงในพริบตา ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและความทุกข์ใจให้กับเจ้าของ
แต่อริยทรัพย์ ทรัพย์อันประเสริฐนี้เปรียบเสมือนขุมทรัพย์เพชรนิลจินดาที่ฝังลึกอยู่ในใจกลางจิตใจของเราค่ะ ไม่ว่าพายุชีวิตจะโหมกระหน่ำรุนแรงแค่ไหน ขุมทรัพย์นี้ก็ยังคงอยู่ ส่องสว่าง และเป็นที่พึ่งให้เราได้เสมอ มันคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ที่โจรก็ปล้นไปไม่ได้ ไฟก็ไหม้ไม่ถึง และน้ำก็ท่วมไม่หาย แล้วทรัพย์อันประเสริฐ 7 อย่างที่ว่านี้มีอะไรบ้าง เรามาทำความรู้จักพอร์ตโฟลิโอการลงทุนทางปัญญานี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ทรัพย์ประการที่ 1 คือศรัทธา คำว่าศรัทธาในทางพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงความเชื่องมงาย หรือการเชื่อตามๆกันมาโดยไร้เหตุผลนะคะ แต่ศรัทธาในที่นี้คือความเชื่อมั่นที่ประกอบด้วยปัญญาค่ะ คือความเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วจริง เชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ ว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ และที่สำคัญที่สุดคือ เชื่อมั่นในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าคำสอนของพระองค์นั้นสามารถนำพาเราออกจากความทุกข์ได้จริง คนที่มีศรัทธาเป็นทรัพย์ เปรียบเหมือนคนที่มีแผนที่และเข็มทิศที่ดีที่สุดในการเดินทางไกลค่ะ แม้ระหว่างทางจะเจออุปสรรค เจอทางแยกที่น่าสับสน แต่เพราะเขามีศรัทธาเป็นเครื่องนำทาง เขาก็จะไม่หลงทาง ไม่ท้อแท้สิ้นหวัง เขารู้ว่าเป้าหมายข้างหน้าคืออะไร และจะก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นคง นี่แหละค่ะ คือความรวยจากศรัทธา รวยความหวัง รวยกำลังใจ และรวยทิศทางที่ถูกต้องของชีวิต ทรัพย์ประการที่ 2 คือ ศีล ศีลไม่ใช่แค่กฎหรือข้อห้ามที่น่าอึดอัดนะคะ แต่ศีลคือความปกติของมนุษย์ผู้ประเสริฐ พูดให้เข้าใจง่ายๆ ศีลคือความร่ำรวยในความสบายใจค่ะ คือการมีชีวิตที่ไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องคอยหลบซ่อน ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาจับผิดหรือล้างแค้น ลองถามใจตัวเองดูสิคะ เคยไหมคะ ที่เราพูดโกหกไปแล้ว ต้องคอยจำว่าโกหกอะไรไปบ้าง แล้วก็ต้องโกหกต่อไปเรื่อยๆ เพื่อปิดบังเรื่องเดิม มันเหนื่อยและทรมานใจแค่ไหน หรือเคยไหมคะ ที่เราเผลอไปทำร้ายใครเข้า แล้วต้องอยู่อย่างหวาดกลัวว่าผลกรรมนั้นจะตามมาเมื่อไหร่ ความรู้สึกเหล่านั้นล่ะค่ะ คือความจนทางศีล
ในทางกลับกัน คนที่มีศีลเป็นทรัพย์ เขาจะนอนหลับเป็นสุข ตื่นขึ้นมาก็เป็นสุข ใจของเขาสะอาด โปร่ง เบา เพราะเขาไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้สร้างศัตรูไว้ที่ไหน จิตใจของเขาจึงสงบเย็น นี่คือความมั่งคั่งที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ ความร่ำรวยในความสงบสุขทางใจ ที่เงินทองกองเท่าภูเขาก็ซื้อให้ไม่ได้ ทรัพย์ประการที่ 3 และ 4 ซึ่งมักจะมาคู่กันเสมอ คือ หิริ และโอตตัปปะ หิริ คือความละอายต่อบาป ละอายใจที่จะทำความชั่ว เปรียบง่ายๆก็คือ ความมีเกียรติ หรือการเคารพตัวเองค่ะ คนที่มีหิริ เขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เกินกว่าที่จะลดตัวลงไปทำเรื่องไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เหมือนคนใส่เสื้อขาวสะอาด ย่อมไม่อยากให้มีรอยเปื้อน แม้เพียงจุดเดียว ส่วนโอตตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อผลของบาป ไม่ใช่ความกลัวแบบขี้ขลาดนะคะ แต่เป็นความกลัวที่เกิดจากปัญญา คือรู้ว่าทุกการกระทำมีผลตามมาเสมอ เหมือนคนที่รู้ว่าไฟมันร้อน ก็ย่อมไม่เอามือเข้าไปจับไฟ เพราะกลัวความเจ็บปวดที่จะตามมา คนที่มีหิริและโอตตัปปะเป็นทรัพย์ ก็เปรียบเหมือนคนที่มีเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุดค่ะ เกราะนี้จะคอยคุ้มครองเขาจากความคิดและการกระทำที่ไม่ดีทั้งปวง ทำให้ชีวิตของเขามีแต่ความเจริญก้าวหน้า ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดจากความประมาท ชีวิตเขามีแต่จะเดินไปข้างหน้าสู่ความดีงาม นี่คือความรวยในภูมิคุ้มกันชีวิตนั่นเองค่ะ ทรัพย์ประการที่ 5 คือ พาหุสัจจะ พาหุสัจจะ แปลตรงตัวว่า ความเป็นผู้ได้ฟังมาก หรือพูดภาษาสมัยใหม่ก็คือ การเป็นผู้คงแก่เรียน หรือการมีข้อมูลความรู้ที่ถูกต้องค่ะ แต่ความรู้ในที่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความรู้ทางโลก หรือปริญญาบัตรนะคะ แต่หมายถึงการเป็นผู้ที่ขวนขวายศึกษาหาความจริงของชีวิต ฟังธรรม อ่านธรรม สนทนาธรรม เพื่อให้เข้าใจว่าอะไรคือเหตุแห่งทุกข์ อะไรคือหนทางแห่งความดับทุกข์
คนที่มีพาหุสัจจะเป็นทรัพย์ เปรียบเหมือนคนที่มีคลังปัญญาส่วนตัวค่ะ เมื่อเจอปัญหาชีวิต เขาก็สามารถหยิบเอาความรู้ความเข้าใจที่สั่งสมมา มาใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง เขาจะไม่ตัดสินใจอะไรผิดผิดพลาดพลาดด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แต่จะใช้เหตุผลและปัญญาในการดำเนินชีวิตเสมอ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนและ fake news การมีพาหุสัจจะคือการมีเครื่องกรองที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เราสามารถแยกแยะได้ว่า อะไรจริง อะไรเท็จ อะไรเป็นประโยชน์ อะไรเป็นโทษ นี่คือความรวยในสติปัญญาที่จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างชาญฉลาด และไม่ตกเป็นเหยื่อของใครค่ะ และทรัพย์ประการที่ 6 คือ จาคะ
จาคะคือความเสียสละ การให้ การสละออก ซึ่งไม่ได้หมายถึงการสละเงินทองเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่รวมถึงการสละอารมณ์ที่ไม่ดี การให้อภัย การสละเวลาและกำลังกายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หัวใจสำคัญของจาคะ คือการสละความตระหนี่ถี่เหนียว และความยึดมั่นถือมั่นออกจากใจค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่า การให้คือการทำให้เราจนลงไม่ใช่เหรอ เรามี10ให้ไป1ก็ต้องเหลือ9สิ แต่ในทางธรรมแล้วมันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงค่ะ ยิ่งเราให้ออกไป ใจเรากลับรวยยิ่งขึ้น เคยสังเกตไหมคะ คนที่ตระหนี่มีเงินมากมายแต่ไม่กล้าใช้ ไม่กล้าให้ใคร แม้แต่กับตัวเอง ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง กลัวว่าทรัพย์จะหมดไป ใจของเขาแห้งแล้งและตีบตัน นั่นคือความจนที่น่าสงสารที่สุดค่ะ แต่คนที่มีจาคะเป็นทรัพย์ ใจของเขาจะเปิดกว้าง โปร่งเบา และเต็มไปด้วยความปิติสุข ความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของผู้อื่น ความสุขที่ได้เป็นประโยชน์ มันเป็นความสุขอิ่มเอมที่เติมเต็มหัวใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือความรวยในความสุขจากการให้ และความอิสระจากความโลภค่ะ และทรัพย์ประการสุดท้าย ซึ่งเป็นยอดมงกุฎของอริยทรัพย์ทั้งหมด นั่นก็คือปัญญา ปัญญา ในที่นี้คือความรู้แจ้งแทงตลอดในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง คือการเห็นความจริงของโลกว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง หรืออนิจจัง เป็นทุกข์ หรือทุกขัง และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง หรืออนัตตา ปัญญาคือแสงสว่างที่จะขับไล่ความมืด คืออวิชชา หรือความไม่รู้ออกจากใจของเรา ถ้าเปรียบอริยทรัพย์ 6 ข้อแรกเป็นเครื่องมือชั้นเลิศ ปัญญาก็เปรียบเสมือนผู้ใช้ที่ชาญฉลาดที่สุดค่ะ ปัญญาจะทำให้เรารู้ว่าควรจะใช้ศรัทธาตอนไหน จะรักษาศีลอย่างไรให้ใจเป็นสุข จะใช้จาคะอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปัญญาคือตัวควบคุม คือ CEO ของทรัพย์ภายในทั้งหมด คนที่มีปัญญาเป็นทรัพย์ คือคนที่รวยที่สุดในจักรวาล เพราะเขาได้ค้นพบแหล่งความสุขที่ไม่ต้องอิงอาศัยสิ่งภายนอกอีกต่อไป เขาพบความสุขที่สงบเย็นอยู่ภายในใจของเขาเอง เขาเป็นอิสระจากความผันผวนของโลก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ใจของเขาก็ไม่หวั่นไหว เพราะเขารู้ทันและเข้าใจธรรมชาติของมัน นี่คือความร่ำรวยในระดับโลกุตระ หรือความรวยที่เหนือโลกนั่นเองค่ะ แล้วเราจะสร้างจะขุดค้นพบขุมทรัพย์ทั้ง 7 ประการนี้ขึ้นมาในใจของเราได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงบอกว่ามีเคล็ดลับง่ายๆที่เราทุกคนทำได้ นั่นคือสิ่งเดียวที่เราควรทำในทุกๆเช้า สิ่งนั้นก็คือการเจริญสติปัฏฐาน 4 ค่ะ พอได้ยินคำนี้หลายคนอาจจะถอย รู้สึกว่ายากจัง ต้องไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม 7 วัน 7 คืนหรือเปล่า ต้องนั่งสมาธิหลังขดหลังแข็งเป็นชั่วโมงชั่วโมงใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่เลยค่ะ พระพุทธเจ้าทรงออกแบบการปฏิบัติที่เรียบง่ายและเข้ากับชีวิตประจำวันของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบ สติปัฏฐาน 4 คือการฝึกสติหรือความระลึกรู้ให้กลับมาอยู่กับฐานที่ตั้ง 4 อย่างของตัวเรา คือกาย เวทนา จิต และธรรม พูดง่ายๆก็คือการฝึกเป็นผู้ดูที่ตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ใช่ผู้เล่นที่ไหลไปตามอารมณ์และความคิด แล้วเราจะทำสิ่งนี้ทุกเช้าได้อย่างไร ง่ายมากเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมาบนเตียง ฐานที่ 1 คือกายานุปัสสนา การดูกาย
แทนที่จะรีบคว้าโทรศัพท์มาเช็คข่าวสารทันทีที่ตื่น ลองเปลี่ยนใหม่ค่ะ นอนนิ่งๆสักครู่ แล้วลองรู้สึกถึงลมหายใจที่ปลายจมูก รู้สึกว่ามันกำลังไหลเข้า แล้วก็ไหลออก ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องพยายามทำอะไรกับมัน แค่รู้เฉยๆ รู้สึกถึงร่างกายที่กำลังนอนอยู่บนเตียง รู้สึกถึงน้ำหนักของผ้าห่ม ตอนที่คุณลุกขึ้นไปแปรงฟัน ก็ให้รู้ถึงการเคลื่อนไหวของแขนและมือ รู้สึกถึงสัมผัสของขนแปรงกับฟัน ตอนที่คุณอาบน้ำก็ให้รู้ถึงความเย็นหรือความอุ่นของน้ำที่กระทบผิวกาย ตอนที่คุณดื่มกาแฟยามเช้า ก็ให้รู้ถึงรสชาติ กลิ่น และความอุ่นของมัน ทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ คือการเจริญกายานุปัสสนา คือการดึงสติกลับมาอยู่กับร่างกายในปัจจุบัน ง่ายๆแค่นี้เอง ทำไปเรื่อยๆในทุกกิจกรรม คุณจะพบว่าแค่การรู้กายเฉยๆ มันก็ทำให้ใจเราสงบลงได้อย่างน่าประหลาด ฐานที่ 2 คือเวทนานุปัสสนา การดูเวทนาหรือความรู้สึก เวทนามี 3 อย่างค่ะ คือสุข ทุกข์ และเฉยๆ ในตอนเช้า ขณะที่คุณทำกิจกรรมต่างๆ ลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น
ตอนได้ยินเสียงนกร้อง อาจจะเกิดความรู้สึกสุข สบายใจเล็กๆขึ้นมา ก็ให้รู้ว่าอ้อ ตอนนี้ความสุขเกิดขึ้น ไม่ต้องไปพยายามยึดมันไว้ แค่รู้แล้วก็ปล่อยมันไป ตอนนึกขึ้นได้ว่าวันนี้มีประชุมใหญ่ อาจจะมีความรู้สึกทุกข์ หรือความกังวลแวบเข้ามาในใจ ก็ให้รู้ว่าอ้อ นี่คือความทุกข์เกิดขึ้น ไม่ต้องไปผลักไสมัน ไม่ต้องไปตีโพยตีพายกับมัน แค่รู้แล้วเฝ้าดูมัน เดี๋ยวมันก็จะจางหายไปเอง หรือในขณะที่นั่งเฉยๆ อาจจะมีความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็ให้รู้ว่าอ้อ นี่คือความรู้สึกเฉยๆ การเฝ้าดูเวทนาแบบนี้จะทำให้เราเริ่มเห็นความจริงว่า ทั้งความสุขและความทุกข์ มันเป็นเพียงแขกที่แวะเวียนเข้ามาในใจเราชั่วคราวเท่านั้นเอง มันมาแล้วก็ไป ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนเลย เมื่อเราเห็นแบบนี้บ่อยๆ ใจเราจะเริ่มเป็นอิสระจากอำนาจของความรู้สึก เราจะสุขอย่างมีสติและทุกข์อย่างเข้าใจ ฐานที่ 3 คือจิตตานุปัสสนา การดูจิตหรือสภาพของจิตใจ ในขณะที่เราทำกิจกรรมยามเช้า ลองหันกลับมาสำรวจสภาพอากาศในใจของเราดูบ้าง เช้านี้จิตใจเราเป็นอย่างไร ฟุ้งซ่านคิดไปร้อยแปดพันเรื่องหรือเปล่า ก็ให้รู้ว่า อ๋อ จิตฟุ้งซ่าน หรือจิตใจเราหดหู่ซึมเศร้า ก็ให้รู้ว่า อ๋อ จิตหดหู่ หรือวันนี้ใจเรามีราคะ มีความอยากได้นั่นอยากได้นี่ ก็ให้รู้ว่า อ๋อ จิตมีราคะ หรือใจเรามีโทสะ มีความขุ่นเคืองใครบางคนอยู่ ก็ให้รู้ว่า อ๋อ จิตมีโทสะ หรือใจเราผ่องใสเบิกบาน ก็ให้รู้ว่า อ๋อ จิตผ่องใส การดูจิตเหมือนการที่เรายืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ แล้วมองดูกระแสน้ำที่ไหลผ่านไปค่ะ เราแค่ดูแต่ไม่ได้กระโดดลงไปในแม่น้ำสายนั้น เมื่อเราฝึกดูจิตบ่อยๆ เราจะเริ่มมีระยะห่างระหว่างตัวเรากับความคิดและอารมณ์ เราจะรู้ว่าเราไม่ใช่ความโกรธ เราไม่ใช่ความเศร้า เราเป็นเพียงผู้รู้ที่กำลังมองเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นและดับไป นี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นนายของใจตัวเอง และฐานสุดท้ายคือธรรมานุปัสสนา การดูธรรมหรือสภาวะความจริง ฐานนี้อาจจะดูซับซ้อนที่สุด แต่จริงๆแล้วมันคือผลลัพธ์ของการฝึก3ฐานแรกค่ะ เมื่อเราดูกาย ดูเวทนา ดูจิตไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นกฎบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง เราจะเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เราจะเห็นว่าทุกอย่างที่เราเฝ้าดู ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ความรู้สึก หรือจิตใจ ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงที่เลย นี่คือการเห็นอนิจจัง เราจะเห็นว่าการพยายามจะไปยึดถือหรือควบคุมสิ่งที่ไม่เที่ยงเหล่านี้ มันนำมาซึ่งความอึดอัด ความกดดัน และความทุกข์ นี่คือการเห็นทุกขัง และท้ายที่สุดเราจะเห็นว่าในทุกสรรพสิ่งมันไม่มีตัวตนหรือแก่นสารที่แท้จริงให้ยึดถือได้เลย มันเป็นเพียงการประชุมกันของเหตุปัจจัยชั่วคราวเท่านั้น นี่คือการเห็นอนัตตา การเห็นความจริงเหล่านี้ล่ะค่ะ คือการเกิดขึ้นของปัญญา ทรัพย์อันประเสริฐข้อสุดท้าย และเป็นยอดพีระมิดแห่งความร่ำรวยทางธรรม เรื่องราวของพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดค่ะ พระมหากัสสปะผู้เป็นเลิศด้านการถือธุดงค์ท่านมีเพียงผ้า3ผืนกับบาตร1ใบ ถ้ามองในทางโลกท่านคือคนที่จนที่สุด แต่ในทางธรรมท่านคือมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุด เพราะใจของท่านเปี่ยมด้วยความสุขจากความสงบ ท่านเป็นอิสระจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ท่านไม่ต้องวิ่งตามหาอะไรอีกแล้ว เพราะท่านได้พบทั้งหมดอยู่ภายในใจของท่านเอง นี่คือความสุขที่เงินของมหาเศรษฐีทั้งโลกก็ซื้อไม่ได้ แม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว และนี่แหละค่ะ คือจุดพีค คือไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ความรวยที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ ไม่ใช่การได้มาซึ่งสิ่งของนอกกาย ไม่ใช่การสะสมเงินทองหรือตำแหน่ง แต่คือการได้เห็นความจริงของโลกและชีวิตตามหลักไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา การฝึกทำสิ่งเดียวคือการเจริญสติปัฏฐาน 4 ในทุกๆเช้า แม้จะเริ่มจากเพียง1นาที 5 นาที หรือ 10 นาที มันก็คือกุญแจดอกสำคัญที่จะค่อยๆไขประตูแห่งอวิชชาที่ปิดกั้นใจเรามานานแสนนาน เมื่อประตูบานนั้นเปิดออก แสงสว่างแห่งปัญญาก็จะสาดส่องเข้ามา เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราเคยวิ่งไล่ไขว่คว้ามาทั้งชีวิต มันเป็นเพียงภาพลวงตา เป็นเหมือนน้ำในบ่อที่ตักเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็ม แต่ความสุขที่แท้จริง ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน มันอยู่ตรงหน้าเรามาตลอด อยู่ในการปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่น อยู่ในการยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เมื่อนั้นคุณจะรวยในแบบที่จิตใจของคุณเป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง รวยในความสงบ รวยในความเบิกบาน รวยในความไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม 8 ประการ คือมีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข และมีทุกข์ นี่คือความร่ำรวยที่แท้จริง ความรวยที่จะทำให้คุณรวยเกินกว่าที่คุณเคยจินตนาการหรือฝันถึงไว้ทั้งชีวิต เพราะมันคือการเป็นเจ้าของความสุขที่ไม่มีวันหมด และไม่มีใครสามารถพรากมันไปจากคุณได้เลย
แท้จริงแล้ว ความลับแห่งปัญญาที่พระพุทธเจ้าชี้ คือการเข้าใจว่า ความสุขที่ยั่งยืนไม่เคยอยู่ข้างนอก แต่อยู่ภายในตัวเราเองนี่แหละค่ะ ฝึกสติปัฏฐาน 4 ทุกเช้า ค่อยๆสั่งสมอริยทรัพย์ทีละเล็กทีละน้อย แล้วคุณจะพบกับความรวยที่แท้จริง ที่เงินทองไม่สามารถซื้อได้ และจะทำให้คุณรวยเกินกว่าที่คิดจริงๆ ลองนำไปปฏิบัติ แล้วมาแบ่งปันประสบการณ์กันในคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ